สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Kiewly_tv นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Poke'mon GO กันนะครับ เอ้า เฮ้ยโปเกมอนหายไปไหนวะตะกี้ เฮ้ย
ไหน
ชิบหาย
ถอดนี้ออกแล้วนะ
ตอนนี้ตะกี้ผมเจอโปเกมอนแต่ตอนนี้ตอนนี้มันไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะครับ เฮ้ยหายไปไหนวะ
มีหายได้นะวะ
ไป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 ต่อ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 ครับ ตอนนี้ผมให้เพื่อนผมขับรถนะครับ ผมเป็นคนซ้อนหาโปเกมอน เร็วเร็วเร็วรีบรีบ
ทางไหนบ้าง
อาจจะมีเสียงรบกวนชิบหายเยอะมากนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ใครดูแล้วชอบใจชอบใจ
ทางไหนนะ
subscribe อยู่ใกล้ๆไปทางไปทางหน้าวัดเร็วๆหน้าวัดเราไปบ้านคนรวยเร็วๆด่วนด่วนด่วน ต่อกันเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นโปเกมอนแล้ว ช้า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 ไอ้หนูช้าช้าเย็นๆอะไรวะ ไปไปต่อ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  ไปไปไป ผมก็จับปิกาจูแล้วครับ เพราะว่าคลิปที่ผม ไอ้ที่ cast ไปตอนแรกมันมัน bug หรือไงไม่รู้อะมันเป็นหกชั่วโมงอะถ่ายแค่หกนาที ไปไปช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออทางนี้แหละเยี่ยมไปต่อเดินไปช้าช้า มันยังไม่ขึ้นให้เห็นเลยตอนนี้ผมใช้ item ดูดโปเกมอนอยู่นะครับ มันไม่เจอนะตอนนี้ แล้วตัดตัดกลับมาอีกทีแล้วตอนเจอตอนจับโปเกมอนเลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็เจอแล้วครับมันอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยนี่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 จะจับ มา เจอมันแล้วนะครับตอนนี้ โอเคจับเลยครับ ไม่ได้ เยี่ยมได้แล้วครับตัวแรกมันชื่ออะไรวะ จับได้ไหมนะจับได้ไหมจับได้ไหม นี่ครับติดดินมาครับอยู่ที่รถแม่นๆนะครับ โอ้จับได้ครับเยี่ยมฮะ อะไรวะ มันชื่ออะไรเนี่ย ผมไปถามเพื่อนผมก็ได้ครับเพื่อนเพื่อนผมมันเป็นติ่งโปเกมอนอยู่ครับ ไปเราได้ตัวแรกกันแล้วไปหากันต่อเฮ้ย อ๋อเวลสองเวลสองไม่มีอะไรไปต่อครับ แล้วกันต่อเลยนะครับ ไปต่อเลยครับได้ได้หนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้มันเป็นนกครับชื่ออะไรก็บอกผมด้วยครับใครรู้นะครับ ผมก็จับปิกาจูมาแล้วครับดูครับนี่โปเกมอนของผมมีอยู่สองตัวครับ อะไรวะเพนเจน โอ้ปิกาจูชื่อ ชื่อก็ปิกาจูอยู่แล้วไปต่อเลยครับเสียงรถเยอะมาก อันนี้
ไปไหนไปไหนเกี่ยว
ไปตรงที่สาวเยอะๆน่ะเออเยี่ยม
อ๋อไป
จัดไปครับไปหาสาวตอนนี้ไปจับปิกาจูหรือไปหาสาวกันแน่ไปต่อครับเสียงลมเยอะมากครับตอนนี้ขอไปด้วยครับผมไม่ได้ใส่หูฟังถึงใส่หูฟังมันก็มีเสียงเลยผมไม่อยากใส่
โต๊ะ
ไป ต่อเลยนะครับ
ขับเลย
แถวนี้ไม่ค่อยมีโปเกมอนเท่าไหร่มันเป็น ไม่ใช่ในเมืองครับ แถวชุมชนครับแต่ไม่ใช่ในเมืองขอตัดที่ก่อนครับเสียงดังมากครับตอนนี้
บอกไหม
ตอนนี้ผมขอพูดเบาๆหน่อยครับตอนนี้คนอยู่เยอะมากเลยโอเคไหมโอเคเราเจออีกหนึ่งตัวนะครับเป็นปลา คล้ายๆปลาทองนะครับ จับมันนะครับมามึงเจอผมมึงเจอผม มาสิไอ้ไอ้หำไอ้หำ โอ้เบาเกินครับขอโทษที เยี่ยมจับได้ครับเริ่มเซียนแล้วครับตอนนี้ เราได้โปเกมอนอีกหนึ่งตัวครับเป็นสามตัวครับรวมกับปิกาจูนะครับ ไปไปต่อต่อ รถผมก็ใช้เวฟนะครับ โอเค ได้มาแล้วครับมันชื่ออะไรไม่รู้ครับผมไปขอไปถามเพื่อนของผมก่อนครับเป็นติ่งโปเกมอนครับบอกไปแล้วนะครับ ไปทางไหนดีทางเป็นฝายเลยไปฝายเลย
แล้วไปพอ
ตอนนี้ผมจะไปที่โคตรน่ากลัวนะครับ โคตรเสียวเลยครับไปฝายมันเป็นที่มืดๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อเลยครับตอนตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยครับดูเวลาด้วยสามสามทุ่มครึ่งผมมาถ่ายครับเยี่ยมไหมครับใจถึงพึ่งได้โอเค เอ้ยช้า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 ก็ได้ช้าช้าอย่ารีบอย่ารีบ
มองไม่เห็นว่าเปิดไฟสูงว่ะ
นี่แหละสูงสุดแหละ
ไหนวะ ไหนวะ
นี่แหละสูงสุดแหละไปผมขอตัดคลิปตอนเจอโปเกมอนอีกตัวตัวนะครับ โอเคไป
ได้มาไม่
เราเจออีกแล้วนะครับโปเกมอนนกตัวเดิมเพิ่มเติมมึงจะมาทำไมชิบหายครับโอเคจับมันต่อเลยนะครับ โอเคครับ เยี่ยมครับเพื่อนคุณเพื่อน มามึงเจอผมครับ ได้อีกแล้วครับไปต่อเลยตัวเดิมครับเพิ่มเติมไม่มีอะไรมากครับ โอ้ผมตื่นเต้นมากครับตอนที่เกมนี้เข้าผมนี่โคตรรีบวิ่งไปอาบน้ำมาเพื่อแคสเกมนี้โดยเฉพาะเลยครับ ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัวนะครับโอเคต่อเลยครับ ช้าๆเพื่อนช้าๆไอ้โฟกช้าๆมึงช้าๆ ไอ้ไอ้ที่มันขึ้นแบบนี้มันไม่ผมไม่เจอสักตัวเลยนะเป็นไรวะ
เดี๋ยวไปแล้วนะ
ผมอยากเล่นในเมืองนะตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีไอ้เจ้า ปิกาจูให้ผมจับมากสักเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมก็เจอสาวนะครับโอ้โห ไม่จะเสียสักหน่อยครับอัดคลิปอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยหยุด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  เจออีกแล้วครับ อ๋อ กลับกลับกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับอยู่นี่อยู่นี่แหละอยู่ในวงเองแหละมาไอ้หนูครับเจอหนู ต่อครับโอ้โหมันมือตอนแรกไก่ไปกี่ตัวนะ กี่ตัวแล้วตอนแรก สามตัวใช่ไหม
สามอ่ะ
โอ้ตอนนี้ โอ้ยไม่แม่นไอ้ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยแก มาไปต่อต่อ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวใหม่ชื่อหนูเป็นเป็นตัวหนูครับแต่ผมอยากได้โปเกมอนในตำนานมันไม่หายากมากครับ ตอนนี้ผมเออก็มันก็ไม่น่ากลัวครับเพราะว่าตอนนี้มันมีงานวัดด้วยไงแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีรถผ่านตลอดเลยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับมีเพื่อนด้วยถ้าผมมาคนเดียวนี่หลอนชิบหายครับ ต่อครับผมมาที่ฝ่ายนี่ผมรัวๆช้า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  ช้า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 ไปไปไป
ตีนี่เตรียมเหยียบเต็มที่เลย
ต่อต่อครับ ผมมันครับ ถ้าผมเจอไข่โปเกมอนนี่ผมต้องไปวิ่งใช่ไหม ผมผมวิ่งอยู่แล้วครับผมเป็นนักกีฬานะครับไม่ต้องห่วงครับไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อนักแคส ที่แบบ ไม่ใช่นักแคสเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ออกกำลังกายหยุดหยุดเจอแล้วเฮ้ยตัวโคตรใจเลย เจอแล้วโอ้โหได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับตัวอ้วนๆครับชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร
สโนแล็ก
เออ โอ้เฮ้ยมันใหญ่จังวะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูก็ไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เออมันลบได้
เฮ้ยมันไม่ได้เลยวะ กูไม่แม่นหรือไงวะ เออมาจับได้ไหม เฮ้ยมาทางนี้เจอได้เจอเยอะเถอะเนาะ
ไปต่อต่อต่อ
ต่อต่อครับต่อต่อต่อไปต่อครับ โห สนุกสนุกผมแล้วครับตอนนี้
หลาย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 ตัวหลายหลายตัว
หลายๆตัวเลยครับมันเพลินแล้วเนาะใช่ไหม
ครับ
โอ้โหโคตรโคตรมันตอนแรกผมจะว่ากะจะหยุดรถผมเจอแบบนี้ผมไม่หยุดเลยครับ ต่อต่อครับต่อ ต่อเลย เฮ้ยโอ้ได้เวลสามมาแล้วครับตอนนี้ต่อเลยครับต่อไม่มีอะไร ช้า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 ขับรถช้าๆนะครับผมเป็นคนโคราชอาจบางทีอาจจะพูดแบบติดสำเนียงภาษาถิ่นผมก็ขออภัยนะครับ คนโคราชนะครับผมต้องพูดดังๆนะครับตอนนี้วันลมแม่งโคตรเข้าเยอะเลย อาจจะไม่ยินเสียงผมชัดนะครับไม่ได้ใส่ไมค์ปกติผมจะใช้หูฟังในการใส่ไมค์ครับ ตอนนี้ผมเอาแบบสดๆเลย ต่อเลย ช้าช้าช้า ช้าช้า ถ้ามันถ้ามันถ้ามันโปเกมอนมามันจะเสียงมันเป็นตืด สั่นแจ้งเตือนผมเลยนะครับไปไม่มีไม่มีอะไรไปต่อไปเลย ต่อเลยนะครับต่อ ตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนด้วยทำไมมันมันไม่ให้เห็นฉากที่เรามาวะ ใช่ไหมเนาะ ช้าๆครับผมใช้ไอเทมด้วยแหละเลยมันเหมือนดูดโปเกมอนมานะครับ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไหมพรุ่งนี้มาไหม
มา
ประมาณสัก เที่ยงไม่รู้ครับผมอาจเที่ยงเที่ยงก็ได้ผมตื่นไปเวลานั้น รถรถครับ โฟกบีบแต่ดันแถวนี้
แกเหรอ
ไปไปต่อต่อต่อ
แกอยู่ฝั่งตรงไหนเกี่ยว
ฮะ
แกอยู่ตรงไหน
แต่อยู่ฝั่งที่มึงมือที่มึงครับนะเอ้ยที่มึงอันเนี้ย ไปต่อไปผมขอตัดคลิปตอนผมเจอโปเกมอนเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ อาณาเขตหนึ่งนะครับไม่ใช่แถวบ้านผมครับ โอเคครับ
นอนเยอะละ เนี่ยเจอไหม
เออคือว่าเราเจออีกตัวนะครับตัวเดิมเพิ่มเติมมึงจะมาทำไมผมบอกแล้วไป จับต่อครับ เจอกูก็จับสิ กลับแป๊บนึง เออได้ได้ได้ไม่ต้องไม่ต้องครับตอนนี้ตอนคืนเหมือนกล้องมันให้เปิดครับ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันมันหม่งมันหม่งโปเกมอนผมอะโอเคไปต่อครับต่อเพื่อนผมกลับย้อนกลับมาทางเดิมมันก็เจอโปเกมอนตัวเดิม แถวนี้มันเป็นโปเกมอนพวก ธาตุธาตุอะไรวะที่พี่เป็นบินน่ะผมไม่ค่อยดูผมลืมโปเกมอนหมดแล้วครับตอนนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้ ทันลมมั้งครับเพื่อนผมบอกนะแต่ไม่ใช่เพื่อนผมที่บอกว่ามันติ่งเป็นติ่งโปเกมอนนะครับ ผมได้โปเกมอนมากี่ตัวแล้วครับลองดูกัน ช้าๆช้าๆก็ได้ตอนนี้ ตอนนี้ผมได้โปเกมอนมา หนึ่งสองสามเจ็ดตัวครับ เฮ้ยหยุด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 เจออีกแล้วเจอหนูอีกแล้วครับตัวเดิมอีกแล้วครับ ตัวเดิมใช่ไหม ใช่ใช่สิ เฮ้ยไอ้หาม ไอ้ไม่รู้เรื่อง มาไปต่อต่อ เจอกันรัวๆครับถ้าผมบ้านผมอยู่ในเมืองนะป่านนี้ โปเกมอนเยอะกว่านี้อีกแล้วเพราะแถวนี้มันเป็นป่าครับมันมันเป็นป่ารอบรอบรอบบริเวณนี้มันเป็นน้ำเป็นป่า มันจะค่อนข้างน่ากลัวครับตอนกลางคืนไม่มีไฟด้วยผมขับมากับเพื่อนสองคนนะ โอเคผมรีบไปคือผมกลัวนิดหน่อย ว่าคนมันฉุดไอสัตว์ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไปต่อครับ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ เจอกันตอนเจออีกครั้งโอเคต่อ ผมเจออีกหนึ่งตัวครับเป็นโปเกมอนพืชใช่ไหม เออใช่ครับเป็นไอตัวที่คล้ายๆไอตัวอะไรพืชภาษาซอมบี้ใช่ไหมไอตัวนี้ เนาะเออต่อเลยครับ
ใช่ครับ
มาตะกี้ผมก็จับไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับตัวเดิมครับไอหนูตัวเดิมครับ บูบูอะไรวะ กูอ่านชื่อไม่ทันอุ้ยมันปัดของผมครับไอ้ฟักยู
เบลเบล
เบลลิลิสอ่ะไม่ใช่ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไปต่อเลย เสียงรถเวฟครับ มันผมก็มีรถอยู่ครับแต่ผมจะใช้เวฟนะอีอี ต่อเลยครับผมก็มาทางเดิมเพิ่มเติมกูเจอเพิ่มครับ ช้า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 นี่คือเสียง ภาษาแถวบ้านผมครับช้าช้าถ้าภาษากลางช้าช้าเป็นภาษาโคราชนะครับ โอเคครับต่อเลยครับ ขอหยุดคลิปก่อนครับ
โปเกมอนไหมเนี่ย
ต่อเลยครับตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ถนนใหญ่ครับเสียงโคตรดังเลย เจออีกแล้วครับ ครับ แล้วกูเดินไปเองกูเดินไปเอง แป๊บหนึ่งครับ ผมเจออีกแล้วนะ โอเค ได้แล้ว ตัวนี้ตัวอะไรวะ จับสิ อ้าวค้างหรือวะ อ้าวแม่งค้างนี่ เฮ้ย จับไม่ได้อะไรเป็นไรวะ เฮ้ย เฮ้ย จับไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ผมก็ไม่ยืนตัวที่มันอยู่เลยนะ เฮ้ย ชิบหาย เอาหาย เอาหาย เอาต่อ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  ต่อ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 
เดี๋ยวไปไม่ละคิว เบรกกระทันหันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมันอยู่ดีมันก็เลื่อน ต่อต่อต่อครับต่อ
โอ้ป้าว่าจะเบรกคอแต่คอ แต่คอไม่กด
มึงไม่ต้องยุดแรงก็ได้กูเดินไปเองก็ได้
แต่คอไม่ความมันใช่ ลอง
แล้วต่อ
ลองต้องแพ้เองตาย
โปเกโปเกมอนโปเกม ไอ โปเกมอนอะไรวะ โปเกมอน ไอที่ดูโปเกมอนผมจะหมดแล้วเนี่ยเล่นมาโคตรนานเลย เออขอหยุดคลิปก่อนนะครับ ถ่ายมาโคตรนานเลยครับ ผมน่าอยู่นานมากเลยโอเคหยุดคลิปแป๊บ เจออีกแล้วครับ โอเควันนี้ไม่พลาดแน่นอน หยุด โอเคมาไอ้เจ้ากุ้ง ตอนนี้ยังอยู่ถนนใหญ่อยู่เลยนะครับ ไป เรียบร้อยครับเขาเบิ้ลใส่ผมเองแล้วครับไม่ต้องห่วงตอนนี้มันเถื่อนครับ ต่อครับไป
ไล่กี่ตัวคิว
มึงมึงมึงกลับรถก่อนมึงกลับรถก่อน แม่งมันแม่งมันมาแจ้งเตือนตอนที่ กูกำลังอันนี้เฮียเออ ไป
เลยเขาจะเขาจะฆ่าเลยของพวกไง
มึงช้าๆไม่ต้องเร็วไม่ต้องรีบบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องรีบเกมนี้เขาให้เดินได้เองขับรถ
มันหนอ
เออ อยากเข้าเมืองจริงเลยตอนนี้ เข้าดีไหมพรุ่งนี้โฟกเข้าไปอำเภอไหม
เออ
แล้วค่อยไม่เข้าดอกซักรองเท้าพรุ่งนี้ต่อเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนไปครั้งแรก ให้เพื่อนขับรถให้ครับตอนแรกผมก็ขับอืมรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ ต่อเลย
เราเนี่ย
นะครับ เคเกมเศรษฐี เอาเข้าไปในบ้าน เอ่อเข้าไปในเขตของบ้านดอน มันมีโคตรหลายดอนเลยบ้านดอนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคขอขอหยุดคลิป ว่ากูต้องเจอก่อนแน่นอน บางทีผมหยุดคลิปไปแป๊บเดียวมันก็มาเลยนะครับโอเคขอหยุดคลิปก่อนนะครับ อาจจะรำคาญนิดนึงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ
เจอแล้วครับ
เอาเลย
เจอแล้วครับเบาๆครับ ตอนนี้เขานอนอยู่นะครับ ดูเวลาด้วยครับผมมาแค่ตอนไหนไอ้หนอนตัวเดิมเพิ่มเติมกูไม่แม่นโอ้จับได้ไปต่อต่อต่อ
อันนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้
อะ
ทางนี้ทางนี้นี่ เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยหายเฮ้ยได้ไหมวะ ดูโปเกมอนไปไปไปเถอะไม่ต้องห่วงหรอกโอ้นี่ไงโปเกมอนละผมผมเยอะไหม สองร้อยกว่าตัวน่ะ นี่ครับปิกาจูหนึ่งตัวครับไอตัวนี้โอ้โหพลังโคตรเยอะครับ ของแรไหมเนี่ยของแรไหม ช้าช้าช้าครับ ไม่ดังครับแถวนี้เขานอนแล้วครับ เกรงใจเขาครับ แล้วไม่เราไม่ต้องมาแหกโปงแหกปากพูดครับถ้าเราอยู่ตรงที่ไม่มีคนผมจะแหกปากพูดครับตรงที่มีคนมันต้องไม่แหกปากใช่ไหม เออ แถวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นทางเลยครับ น่ากลัวไหมตรงนั้นอ่ะ น่ากลัวไหมมีหมาไหมหมาจะไล่คุมเองไหม ไปต่อต่อต่อ
รักเหรอ
มันเหลือตัวอะไรเนี่ย โอเคต่อ ถ้ามันถ้ามันคุมก็บิดเลยนะเว้ย โปเกมอนหนึ่งตัวครับคือหมาเอ้าไม่ใช่ ไอ้แถวนี้มันไม่มีแล้วเลยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ย ไอ้ควาย โอ้ขอโทษครับไอ้เหี้ยมัน โอเค ผมไม่มีไอ้ที่เจ้าดูด ไปกลับไปเลยกลับไปเลยโอ้แถวนี้น่ากลัวกว่าตรงที่ผมมาตอนแรกอีกไปไปไป
ไม่ต้องการจะดูดหมาเลย
ขอขอหยุด ขอหยุดคลิปก่อนนะครับ โอ้ยเสียงดังเฮ้ย
หลายคนหลาย
โอเคครับผมก็ได้โปเกมอนมาเยอะแล้วครับตอนนี้มันก็ดึกแล้วมากๆเลย ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผม